ไอ้พวกแก๊งน้ำเงินเหมือนเหมือนเหมือนไม่อยากจะมีเราอะไอ้พวกแก๊งน้ำเงินอะมันอยู่ไหนวะ
ไอ้รถมึงเก่าจังอะเพื่อน
มันรถมึงทำไมซิ่งยังวะทำไงให้แรงวะ
มันเป็นสูตรจูนนะดิ
เฮ้ยมึงดูแก๊งน้ำเงินนี้มันอยู่ตรงไหนวะน่ะไอ้เหี้ย โอ้โหมันชนไม่ได้เลยแม่งเลย สุดจูนเหรอกูขโมยรถแม่งเลยคันนี้จูนไหมล่ะ มึงจูนให้กูหน่อยได้ป่ะอ่ากูใช้เหี้ยอะไรอะนะ
จูนไม่ได้
เหี้ยรถพวกแม่งโคตรแรงเลยเออไปหาหมอหาหมอ อันนี้มึงใช่คนที่ไปวัดซับโบกูที่โรงพยาบาลที่เดททาวปะ
ถูกเว้ย
ที่มึงใส่กางเกงขาสั้นเลยนะ
ถูก
<laughs> ไอ้เหี้ย
เออ
ที่แม่งด่าที่แม่งด่าพวกเราไอ้เหี้ย
ถูก
สวยเลยวะกูเจอแล้ว
ถึงแล้วไอ้พวก
ห
หมอรุ่นใหญ่มาเนี่ย
หมอเลยครับ
หมอหมอมึงต้อนรับหน่อยดิรุ่นใหญ่มาเว้ยหมอหมอ
หมอครับหมอหมอฉีดยาหน่อยครับ
ฉีดยาเข็มเล็กเข็มใหญ่
เอาเข็มใหญ่ครับ
เข็มจอก็ใหญ่
ฉีดยาลูกพี่ผมหน่อยเด้
ใครจะฉีดยาต่อแถว
ผมครับผม
ฉีดยาไหมครับเข็มเล็กเข็มใหญ่
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด ไอ้สัตว์เนมาก็มาเหรอ
ใหญ่ให้ชี้เข็มเล็กย่อครับ ฉีดยาตาม
ขอบคุณครับ
ฉีดยาได้ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ
ฉีดยาไหมครับ
ฉีดหมอได้ปะ ฉีดฉีด
ฉีดตูดได้ไหมครับ
อยากได้รถหมอมานานแล้วว่ะ เฮีย เฮ้ยไปเว้ย ไปแลนเขียวเว้ยเฮียมันขึ้นไม่ได้ว่ะ
ไปไหนพวก
อ๋อแลนเขียวแลนเขียว จูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้าจ้าจูจูจ้า แลนเขียวพวกแลนเขียวมันปิงอ่ะ
พวก
ทำไมกูปิงอ่ะพวก
รู้อ่ะ
แล้วทำไมปิงกูขึ้นพันหนึ่งอ่ะ โอ้เรียบร้อยเฮีย โอ้ ไอ้ทุกคนทุกคนได้ยินเสียงผมปะ
มาแล้วเว้ยแลนเขียวรอก่อนน้อง
ทุกคนได้ยินเสียงผมปะ ไอ้ที่นี่โปรปะเนี่ย กูโดนยิงปิงปะเนี่ยไอ้สัตว์ เป็นไง
ไม่เห็นมีอะไรเลยพวก
เอาไอ้เหี้ยควายยืนอยู่ไม่เห็นเหรอ
ไหนวะไอ้เหี้ย ควายดีว่ะ
นี่แลนโกนี่แลนโกห้ามยุ่ง ไปไว้ไปที่อื่นไป
มาร์กเลยพวก
เช็คปิงก่อน โอเคปิงหายแล้วไอ้เหี้ยแม่งปิงตรงโรงพยาบาล ได้หมดเลยพวกมึงหาเลย ว่ามึงก็น่าจะเกรียนอยู่แหละ
ได้พวก
โหโอ้โห ไอ้เหี้ย จูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้าจ้าจูจูจ้า มึงร้องไอ้แคชูเป็นป่ะวะ
อยากวัดกับตำรวจว่ะ
เว้ย
มันจับอะไรยังไง
พวกขับเลยดิพวกแป๊บนึงแม่โทรมาว่ะไอ้เหี้ย
ได้เดี๋ยวไอ้เหี้ย แม่งวอแล้วไอ้สัตว์แม่งวอแล้วแม่งวอแล้ว แม่งวอแล้วไอ้เหี้ย ดูเหมือนพวกเราจะโดนจับว่ะ ก็หาใส่เมียแม่งอะ วิธีเล่น roleplay roleplay สไตล์กู นี่ครับ roleplay สไตล์กูเป็นอย่างนี้ แป๊บนึงไอ้เหี้ยไม่มีใครเลยครับตอนนี้ ไม่มีใครให้กูจุกจะจะจุกจุกจะจุกจะจะจุกจุกจะ ไอ้มีอยู่มีอยู่มีอยู่ สามมีอยู่มีอยู่ ไอ้นี่มันพวกใครวะ ไอ้นี่นะพวกเราดูการแต่งตัวละ
พวกเราพวก เหยียบแดงเว้ย
เฮ้ยไปไหนดีวะ
ขับแม่งไปเลย
ต้องเติมมันเลยมันจะหมดว่ะ
ไปเติมไปเติม
อันนี้มึงมีฟังก์ชันเสริมไหม
ไม่มีว่ะพวกกูเรียวร้อยว่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็เรียวร้อยว่ะ แต่เพื่อนมือข้างหลังน่ะแปลกๆนะ
มีไหมเพื่อน
เลี้ยวพ่อมึงไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาก็จะกระจรวดไอ้เหี้ย อุ้ยโคตรสวยอะที่เนี่ย
รออะไรอะ
พาเมียน้อยมาเดินเล่นหน่อยไว้ที่นี่ที่ที่ไหนวะนะ อุ้ยสัตว์สัตว์ยังไม่ทันชมบรรยากาศเลยเหี้ย ไม่เป็นไรพวกไปเติมมันกันปะน้ำมันกูจะหมดแล้ววะรถพวกมึงโคตรแรงเลย
มันไม่สูดเลยมึงรู้จักช่างโยเปล่าไอ้เหี้ย
โอ้ย โยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แกหนึ่งสามร้อยว่ะ
ช่างโป๊ป่ะไอ้สัตว์เฮ้ยสัตว์ปั๊บไอ้เหี้ยอุ้ยดีนะเอวดีไอ้สัตว์ เกือบแล้วไอ้เหี้ยเกือบหมดหมู่เจนเลยพวกเฮ้ยพวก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  ไอ้เหี้ยพวกมึงถอยกันเบาๆดิวะ สัตว์น่ากลัวไอ้ผ่าได้ไอ้เหี้ยแต่ละคน ถ้าพวกมึงไปได้ลาดฟ้านี่เหี้ยเมืองพังแน่ ไอ้เหี้ยนั่นเบิร์นยางแล้วขึ้นมาพวก
พวกกูเองอะโยเก้ายอด
โยเก้ายอดเหรอวะ ซ่อมรถก่อนปะซ่อมรถก่อนเดี๋ยว
มาดิเดี๋ยวกูซ่อมให้มึงลงมึงลงแป๊บนึง มีมีกล่องเยอะมีกล่องเยอะ
ใช่เหรอ กูไอ้เหี้ยกล่องไอ้เหี้ยนี่ล่องหน
รอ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 
ว่าไงพวก
ซ่อมแล้ว
เหี้ยซ่อมเร็วจัด
ไม่ได้ลองเพื่อน
กูซ่อมดีว่ะไอ้เหี้ยระบบดีจัด ไปขึ้นครับ
ไงมึงไม่เคยเห็นหรอซ่อมวีเดียวอ่ะ
โอ้ยสัตว์โยเว้ยแปลกๆแล้วมึงอะเอ้ยไปเว้ยไปไหนเดียว ไปเว้ยไปลุยเลยลุยเลย นำเลยนำเลย โอ้ หัวมาโปรทุกตัวไปไหนเฮีย พ่อของตายไอ้สัตว์ โปรร้อยเลยเฮีย
ไม่โปรครับแชทไม่โปรครับ
เรียกสูตรใช่ไหม
เพื่อน
กูเจนพวก
ไม่สูตรเพื่อนมันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเลยสูตรเตี๋ยวอะ
อืม ของแท้แล้ววะ มึงมีสแกนปะ
ไม่มีว่ะผู้อ่ะ
เดี๋ยวละ
ไอ้ผู้อ่ะ
ไอ้เพื่อนมึงใครร้องเพลงนั้นวะเนมา
มีมีเนมามีเนมามาจอดเลยเดี๋ยวเพื่อนกูร้องให้ฟัง
ไหนไหนไหนคนไหน
เอ้ยลองร้องให้ผู้หญิงฟังเมื่อกี้
คนไหนวะ
ผู้หญิงข้างหลังเมื่อกี้
ไหนไอ้ไอ้รถทันจะอ๋อเนี่ยเหรอ
เออ
ไหนวะมึงร้องดิ
เออเนี่ย มึงร้องนี้พวก
ไอ้สัตว์ ทำไมเพื่อนมึงร้องเป็นคำเดียวแบบว่าเสียงแม่งไม่ตกเหรอวะ
ก็พูดไป
ไหนมึงร้องมาดิ เฮ้ยสัตว์มีบางระจันด้วยเหรอ
พวกกูเพื่อนกูไม่ไปกันกรุงศรีก่อนแป๊บนึง
ตุตะตะตุตุตะตุตะตะตุตุตะตุตะตะตุตุตะทำไมกูไม่เหมือนวะ
ฟังนี่มาอยากฟังนี่
จุจะจุจุจะ
ยกแกแล้วจ้า
เนี่ยมาเวอร์ชันไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โย โย โย
จุจุจะจะ
เย่ อ่ะ
Let's go อุ้ยเอาวะ ใครเพิ่มมาละจันล่ะ โอ้ยเฮียรัวทุกคนเลยไปเว้ยพวก จูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้า กูจะหลุดไอ้เหี้ย I cannot you I cannot you เนี่ยแหละเว้ย จี ที เอ เว้ยนี่คือการ จี ที เอ ที่ยกพวกตีกันของจริงเว้ยไอ้เหี้ย ไม่ใช่แม่งเล่นเบียร์โลแกงกันไอ้สัตว์ หาแป๊บ
แม่งไม่มีเลยว่ะผู้
ไม่มีเลยว่ะ
จริง
ไอ้เหี้ยโห มีไก่เหี้ยคือแมทอยู่กับเราน่ะ เฮ้ยไปจัดตำรวจหน่อยเว้ย
ไปจัดหน่อยเว้ยไปเสิร์ฟแม่งหน่อยเว้ย
ไอ้เหี้ยซ่าไอ้สัตว์ Yeah let's go จูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้าจ้าจูจูจ้า I can't you I can't you I can't จูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้าจ้าจูจูจ้าจูจ้าจ้าจ้าจูจ้าจูจูจูจ้าจูจู จูจูจูจ้าจ้าจู เอ้ยเอ้ยโอ้โห เก่งจริงเขาต้องยิงด้วยปืน โอ้ย พวกเราไม่ยิงใหญ่จัดแล้วอ่ะไปไหนดีวะพวก นอกเมืองไหนวะ ไม่รู้ว่าตรงไหนแม่งมีคนว่ะ
ไปนอกเมืองดิไอ้เหี้ยตรงฟาร์มอ่ะตรงเหมืองอ่ะ
เมืองเยอะเหรอ
แม่งฟาร์มให้พ่อแม่ไอซีอยู่เว้ย
<laughs> ใช่เหรอไอพวกเบียร์แม่งฟาร์มกันอยู่เหรอมะจัดแม่งเลย ไอ้เหี้ยแม่งอินโลโตเกียวอะนะพวกนั้น
เดี๋ยวเว้ย
ไอ้แกงฟ้ามันเก็บอะไรมา
จริงครับ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูเสิร์ฟเองมึงเนี่ยไอ้เหี้ย